นอนเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ทำไมวะนอนแล้วเห็นหัวฟักทอง
ขอไม้มาสองอันดิ
อ่ะเอาเอา
เออสรุปสรุปเราต้องทำบ้านหินสองหลังที่นี่หนึ่งหลังแล้วก็ที่เนเธอร์อีกหนึ่ง
เฮ้ยเอามาแปดอันเลยถ้าไปแปรรูปแล้วอะเอามาแปดอัน
ได้ได้ได้ ให้เยอะกว่านี้ก็ยังได้ เพราะผมใจดีกูสปอร์ตกทม
เอาแบบ stone brick หรือว่า cobblestone อ่ะ
สโนไวท์
ไม่เกี่ยว
มัสนงสโนไว้คุยขี้
ยูยูยู
กับคนคนคนแคร์ทั้งเจ็ด อันนั้นแค่คนแคร์ทั้งแค่
อ่ะ
เออที่เขาบอก
คนเดียว
อ้าวแล้วถ้าแล้วถ้าไม่ใช่คนแคร์
ให้สร้างบ้านนะให้สร้างบ้านแบบ
แล้วถ้าเป็น monster แคร์
มอนเตอร์แคร์
ยู
อะไรเหรอ
ให้ให้เขาให้สร้างบ้าน stone brick หรือว่า cobblestone
stone brick
cobblestone
แล้วก็ stone brick เนี่ย
cobblestone เฉยๆ อ่ะฮะ
เอ อ
stone brick stone brick หนึ่งหลังแล้วก็ cobblestone สองหลังที่นี่กับในเนเธอร์คนละหลัง
อ่าฮะ
อย่างละหลังเออ
ก็ดีใช้ได้
ลำบากเลยคราวเนี้ยลำบากเลย เรามีงานยุ่งยากเข้ามาอีกแล้ว
ใช่ เรามีข้าวยุ่งยากมาแล้ว
ใครใครมีเหล็กมั่งเนี่ย
อยู่ในกล่องเอ้ยอยู่ในอยู่นี่อยู่ในนี่ในเตาอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเก็บ
เฮ้ย เรามีเครื่องเสียงเรามีเครื่องเสียงมาแนะนำ
จะรีบเอาไปทำอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเรามีเครื่องเสียงมาแนะนำ
เครื่องเสียงอะไร
เอาได้มาจากไหนอ่ะ
ขโมยมา
มันขโมยของชาวบ้านมาแยะ ไม่ดีนะเว้ย
นี่เครื่องเสียงเครื่องเสียง
มากูมาเครื่องเสียง
ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินไม่รู้
ได้ยินได้ยิน
โอ้โหกระหึ่มเลย
อะไรก็หึม
เปิด music เด็กเปิด music
ใช้ของ แอล เจเอ้ย
นี่มี
เดี๋ยวยิงก่อนหิว
โอเค วีดอีกนิดนึงก็ใกล้ครบแล้ว
แผ่นเสียง ใครเอาออกมาเนี่ย เอาก็ใส่ไปเลย ยินดีที่ไม่รู้จัก
มันเข้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นะ
มันเหมาะมันเหมาะกับแมปนี้เฮ้ย
มันต้องเป็นม็อบ มันต้องเป็นนี่เว้ย
achievement ทั้งหมด
เอ่อ มอด เป็นมอดเพลงอ่ะ
หนึ่งสอง
มันต้องเป็นธรณีกันแสงไป
สามสี่ห้า
มันจะพอมาก
หก
ถ้าเป็นมอดเพลง
ตอนนี้เสร็จไปหก achievement แล้ว
ก็ดีไป
อะไรยังมีของเมื่อวานอีกนะของเมื่อวานนี่ก็เยอะนะ
เอ้าก็ก็รวมด้วยไง
หกแล้วเหรอ
หกแล้ว
แค่หกเองเหรอ
ที่เสร็จไปก็ ทำฟาร์มข้าวหนึ่งฟาร์มแล้วก็ glowstone สิบห้าบล็อก ชุดโซ่หนึ่งชุด
เดี๋ยวดูคลิปก่อนว่าได้เยอะหรือเปล่า
เตียงหนึ่ง แอปเปิลทองหนึ่งอัน stone brick หกสิบสี่
กระแสตอบรับมันก็เยอะนะเห็นมีคนบอกว่ามา
แค่
ขอขออะไรขอตอนสองเพิ่มเลย
มันเยอะแค่คนเดียว
นี่ขอไม่ได้ใช่ไหม
เอ้าก็ถือว่ายังมีคนขอ
เออ
โอ้
เออมันก็ยังมีคนขอไอ้นี่มันไอ้คอปแม่งไม่คิดสภาพคนดูเลยเว้ยเฮ้ย
มีคนขอ
ผมขอโทษคร
เขาอาจจะขี้เกี
มี
ับ
ยจ
คนรอบข้าง
เขาอาจจะขี้เกียจพิมพ์ก็ได้บางคนอ่ะ
เออบางคนมันไม่มีแชร์ไอ้นี่ไอ้บัญชี YouTube อย่างเงี้ย
เออ ช นงชแนลอะไรอย่างงี้
เขาเรียกบัญชี YouTube ไม่ได้เรียก Channel
Channel แล้วมัน cast เกม
ดีไลท์อาจจะเพิ่มเป็นร้อย
เออ Channel นั่นก็แคสเกมเกี่ยวอะไรกันนี่วะ
เหรอเหรอเหรอ
เออห่าน
เหรอ
ห่านเป็ด
เออห่าน
เออห่านเป็ดห่านเป็ดห่านมะนาว
ใครใครมาตรงนี้เนี่ย
สั่งสั่งเป็ดได้
อาเม
สั่งเป็ดแต่ได้ไก่เนี่ยเออแม่ง
ห่านไทย อาหารไทย อ่าวไทย
เออสั่งเป็ดแต่ได้ไก่
สั่งเป็ดสึกได้ทะเล
สั่งเป็ดแต่ได้ไก่เนี่ย
ตุ้ย
ยังยังเงือบอยู่นะ
มีคนทำมินี่พังอ่ะ
ทรงตีนทรงตรงส้นตีนไม่แดกแม่งแล้ว
อะไรส้นตีนทีวี
แต่กูสั่งทะเลแต่มึงซื้อได้ทะเล
อ๋อส้นตีนทีวีก็ดังดีดังดี
ขอใจแม่เวน
แป้งเด็กแคร์
โอเคส้นตีนทีวีก็ดังดีทำไมอ่ะ
เออดังดี
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำบ้านสโต
ก็ไม่
ผมผมสู้ฮกเขาครับผมสู้ฮกเขาครับ
cobblestone ที่ Nether นะ
ปื้มแป้งเย็น
ก็ก็ทำใกล้ ทำใกล้ๆตรงบ้านไม้ก็ได้เพราะ
ปื้มแป้งเย็น
เอ้ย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 ข้าวอีกอันอันชีเมนเสร็จแล้ว
จริงดิ
เอออันชีเมนข้าวเสร็จ
มีกระดูกออกมาล่ะ
เอามาดิ
รีบเหรอ
อีกอันเดียวรีบดิ
รีบเหรอ
เออ
อยู่ในกล่องเว้ย
ไม่วะ
เก็บกล่อง
ไม่
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
ไม่ ไม่ ไม่
อยู่ในกล่อง
แต่แต่เราแต่เราต้องสืบความลับตรงนี้ให้ได้ก่อนตรงที่หลุมศพอ่ะ
ความลับอะไรอีกอะ
บอกแล้วไงมันมีประตูลับไงประตู Nether นั่นแหละคือความลับ
งั้นงั้นก็เสร็จไปอีก achievement
เออไอ้ปื้มเราปลูกเห็ดปลูกเห็ดมันนี่ก็ได้ป่ะ
ปลูกเห็ดมันต้องใช้ห้องมืด
ไอ้ปื้มนี่ก่อน ขอเอาหองมาห้องมืดห้องมืดแล้วก็ทำได้อะเป็นถ้ำ
ไป เออเราก็ต้องใช้ไม้มั้ง
ทำดิ
ไม่รู้ไม่เคยปลูกเห็ด
เอามาเนี่ยเอามาทำอาหารกิน เพราะอะไรเราก็มีน้อยอยู่ด้วย
ไม่เคยยุ่งกับ
เยี่ยมอันทีเมนเสร็จแล้วข้าว
เย
ไหนได้ achievement อะไรมา
่ ทำไมเมลอนมันยังมีห้าอยู่เลย
เนี่ยครบเลย
เมลอนมันขุดยากไงมันกว่าจะเกิดแต่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกาสิบสิบเอ็ด
งั้น้งั้นก็ทำทำฟาร์มเมลอนเพิ่มดิ
มีสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด achievement
เราเราเราต้องไอ้นี่เพิ่มละ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบเอ็ด achievement
เท่าไหร่อ่ะ
เยอะเยอะมันนับรวมมันนับรวมบางบางอย่างมันก็ได้รวมมา
ได้รวมได้รวมกันมาใช่ป่ะ
เออรวมกันมาแล้วมาวางด้วยกัน
งั้นกูไม่รู้กูไม่นับไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยถามไปยูยูยูนับไปแล้ว
ค่อยถามคุณยูเหรอ
ใช่ลาวอ่ะใช่ลาว
ส่งตรงส้นตีนไม่แดกแม่ง
นี่เสร็จไปเก้าแล้ว เสร็จไปเก้า achievement แล้วเร็วแท้
เราแท้เรา
ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดทำเบ็ดตกปลาหนึ่งอันแล้วก็ทำกับดักมอนเตอร์
เฮ้ยลบจะปั๊มเมล็ด
แล้วก็กระจกสี่สิบ
แตงโมแตงโมแตงโม
เหลือเหลือไม่กี่อัน
เฮ้ยปั๊มนึงไปเอาน่ะเอาน้ำมากินแบบ
เออ
หิวหิว
ตามปุยตามปุย
เอาถั่ว
ต้อง
ถั่วกินหมดแล้วเนี่ย
ต้องทำฟาร์มเมลอนเพิ่มอ่ะ
ก็ใช่ไง จะทำอยู่เนี่ย
งั้นเอา งั้นเอาของ pumpkin ออกได้ไหม เอาเอาฟาร์ม pumpkin ออกได้ไหม
ไม่อ่ะเอา pumpkin เก็บไว้
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
โอเคโอเค
หก เจ็ด แปด เก้า
เตรียมของสร้างบ้าน cobblestone แล้วน่ะ
อื
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ม
<laughs> เสียงมันอย่างเฟี้ยวอ่ะ
ได้ได้ได้ยินเสียงป่ะ
เสีย
water
ลินลินน้ำอัดหน้าใหม่ครับ
<laughs>
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ใครมาก่อสร้างแถวบ้านมึงวะ
ใครบ้านใครวะ
ปึ้งปึ้งปึ้งเมื่อกี้
ไม่รู้ โอเคครบละ
บ้านไหนมาร์กอะ
อะไรครบอ่ะ
เพราะไอ้ม้าไม่อยู่แล้วนี่หว่า ม้ามันตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราไปบูชาใหม่ได้
เย่ ตายแล้ว น่าดีใจนะ
ยาแม่งบังประตูเลย
<coughs>
เออ
ขอนี่หน่อยขอเมล็ดแตงโมเพิ่มอ่ะตีแตงโมทิ้งแม่งให้หมดเลย
ผมไม่มีหนี้
เอาแตงโมเนี่ยมานี่เอามา เอาผลแล้วก็มามาคราฟก็ไม่ได้เม็ดมา
เอ้ยไม่ต้องละไม่ต้องละขอนี่พอละ จอบ
ผมไม่มีหนี้
ฟันฟันใครเหยินบ้างอ่ะเอามายืมหน่อยเดี๋ยว
ไม่มีหนี้ผม
มาขุดดินมาขุดดิน
ทำไงขอทิ้งของก่อน
เออชีวิตแค่โดนทำอ้าวเจอ
ของไม่จำเป็นมาเยอะ
creeper เราต้องทำไง
บวกดิหวัดดีเนี่ย
ไอ้สมอสมอยนี่ก็รีบไปตีอยู่นะ
เราต้องป้องกันบ้านเราไงต้องเข้าใจ
มันอยู่ห่างจากบ้านเรานิดนึง
นี่ผู้ทัก
เขาคือองครักษ์ประจำบ้านตอนนี้
ไอ้ creeper เหรอ
แล้วแล้วแล้วผมคืออะไรอ่ะ
ใช่
ถั่วแหละ
builder ไง
ไก่
builder ผู้
ไก่
เป็น
ไปหาความจริงทั้งหมด
นักนักสู้เนี่ยนักสู้เขาคือนักสู้
เป็นผู้ที่
ไอ้ไม่เรา
เฮติครับ
ตกหลุมดำมากที่สุด
ต้องทำอ่ะ
แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครตกหลุมดำเลยนะ
อ่ะถ้าตกหลุมรักเป็นไง
ผมตกไปสองทีอ่ะผมตกไปสอง
อย่างเดียว
จำไว้เขาเรียกว่า
ทีอ่ะ
you black hole เว้ย black hole
ถ้าสมมติตกหลุมรักเป็นไง
เก
ฮะ
เก
อะไรนะ
โอเคเดี๋ยวมา
เก
อะไรนะ
เก
อะไรนะ
ตุ๊ด
เธอต้องด่าผมด้วยไอสัตว์โทษไอ้คำหยาบออกอย่างเงี้ยแม่งเอ้ย
โอ
เซ็ง้
เพราะ
ไม่ทันแล้วมั้งขอ
ไปตัดไปตีดกันแล้ว
ไม่
ไปทำเซ็นเซอร์มา
ไม่ทำไม่ทงไม่ทำตั้งแต่เริ่มทำนี่ไม่เคยเลย
ไม่เคยอะไร
ก็คือแบบสดๆไปเลยใส่มุใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ไม่มี ตลกแบบ
ชอบสดอ๋อชอบสด
อ้าวแตงโมหาย
ตลกมันต้องใส่เอฟเฟกต์แจ่มควา มันจะดูดีมีราศีหน้าไม่หมอง
ต้องใช้พรอย่างนี้ต้องใช้พร
เกี่ยวอะไร
ใช้พรโอ้โห
พร
กูใช้เด็กแป้งเด็กแคร์ดีกว่า แป้งเย็นตางูอะไรเงี้ย
โอเคเสร็จแล้วฟาร์มแตงโม
ใครมันเอาน้ำเอ่ออะไรวะ ลาวามาเจาะไว้แถวนี้วะ
พร
ไม่ใช่พร
จะอัพ
นี้เหรอ
นั้นไม่ใช่พรนั้นอยู่ไม่ใช่พรนั้น
ไม่ใช่พรนั้นโยมเหรอ อ๋อโทษโทษ
เอา เข้าเข้าใจผิด
อะไรบอกอยู่ไม่ได้บอกโยมอะไร
อะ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 
หูหูหูบูดแล้วเอาเอาหูไปเก็บด้วยนะ
อะไรหูบูดอะไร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 
เอาหูไปเก็บด้วย
อ่าอ่าอ่า
เออโอเคโอเคโอเคเอาหู
อ๋อ
อย่าลืมอย่าลืมหูเก็บนะ
อะไรลืมอะไรไม่ลืม
อย่าอย่าลืมเอาหูเก็บนะ
อะไรหูเก็บไม่ใช่หูหนีเอ้ยอย่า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 
อย่าลืมเอาหูเก็บนะอย่าลืมนะอย่าลืม no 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 no
เอาไม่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 
please please please
เอาไม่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 เอาไม่ไม่ไม่
ตอน ตอนนี้
no no
เอาไม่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 
ตอนนี้ที่เราต้องทำ ตอนนี้ที่เราต้องทำในโลกนี้คือ
ไหว้พระ
เอ่อ
สวดมนต์
ไหว้พระ
ทำ เลย <laughs> ไม่ใช่ต้องมีอะไรนะสามสิบสองบล็อกแตงโม แล้วก็สร้างบ้านด้วยหินแล้วก็ stone brick
แต่ตอนบิ๊กสโตนบิ๊กเป็นไงวะถ้า
แล้วก็กระ
ก็บล็อกใหญ่กว่าเดิม ใช่ป่ะ
stone stone brick อะ
คือหินที่เผาแล้วเอามาคราฟอ่ะ
stone brick ไม่ใช่ stone block
อ๋อ
แล้วก็
งี้
ชูเคน
ทำ
นี่เอง
ทำ
ชูเคน
ทำทำทำกระจกสี่สิบอัน
สี่สิบอันแต่ว่า
แล้วก็
ชูเคน
หาทรายไม่ได้หรอวะเนี่ยถ้าเนี่ยน้ำมันอยู่อยู่แถวนี้ใช่ล่ะเออแต่ไม่เจอทราย
ทำ ทำ
แม่งเจอแต่หินกับหินกับ
ทำ ทำกับดักทำ
ดิน เฮ้ยกับดักนี่ทำได้นะแต่ว่าต้องเอาไอ้นี่
ทำกับดัก monster
<laughs> พอพูดแล้วไม่เหนื่อยเลย <laughs> อย่างฮา
แล้วก็โอ้ยแล้วก็
เงือบ
อ๋อติดคอ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็
เฮ้ยนอนนอนนอน
ทำ
กลับบ้านมานอนก่อน
ทำที่เบ็ดตกปลาหนึ่งอันเออ
ไอ้แป๊บนึงตก
ก่อนนอนยังจะมีเปิดเพลงอีกนะ
ที่เบ็ดตกปลาหนึ่งอัน
เฮ้ยบิวบิวอารมณ์บิวอารมณ์
บิวอะไรอ่ะอยากฟังเพลงเนี้ยยินดีที่ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วก็แล้วก็เก็บ แล้วก็หา obsidian ยี่สิบสองบล็อก
ก็ดี
แป๊บนึงกำลังออกไป
ลงไปขุด
กล้องกล้องมายังเนี่ย
ลงไปชั้นสอง
กำลังมาครับใกล้
กำลัง
เอา
ถึงแล้ว
หนีอะ
เร็วๆดิ
งั้นนอนรอละนอนรอละจะได้ไม่เสียเวลา
งั้นเรารอก่อน นอนเลยนอน
อย่าอย่ารู้
เร็ว
อย่าอย่าอย่ามาพรอย่ามาพร
เย่ถึงแล้ว เอ้า เดี๋ยวออกเซิร์ฟก่อน มา
เอนอนเลย
ๆเอ้าหายไปไหน
เอาไม่นอนเลยเออ
อ๋อ
นอนดิเตียงมีให้นอนไม่หลายที่เนี่ย นอนกิ้งก็ยังได้เนี่ย อ่าไอ้กาแฟปรุงมาแฟบ
แล้วแล้วไอ้กิจไปแล้วนี่หว่า
แถวแถวแถวนี้ไม่มีเครื่องซักผ้านะ
อ้าว ทำไมไม่ตื่นอ่ะ เอ้า
เอ้าทำไมไม่ตื่นวะ
แค่ร้องเพลงแถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เอาใหม่เอาใหม่ลองเอาใหม่
นอนนอนใหม่นอนใหม่
เดี๋ยวขอไปดูเฟซแป๊บ เอ่อตกลงสิบเจ็ดต้องไปวิทยาลัยแปดโมงโอ้โอเครู้เรื่องนะ
อ๋อ monster แม่งอยู่ใกล้ๆ บ้าน monster มันอยู่ใกล้ๆบ้านเว้ยมันเลยนอนไม่ได้
ทำไมไม่มีอะไรขึ้นเลยนะถ้ามันถ้ามันมันก็ต้องไม่ให้นอนมันต้องขึ้นอะไร
Love me touch me kiss me สักทีอันนี้เช้ายัง
monster
ยังเลย
ยัง
แล้วใครนอนยังเนี่ย
นอนแล้วเนี่ยนอนมันบอกว่ามี monster ใกล้
งั้นผมจัดการเรื่องนี้ก่อนอะไร obsidian ยี่สิบสองบล็อก
ๆเนี่ยมีลาวาแล้วเนี่ยทำให้แล้วเนี่ย
เอ้าไม่นอนแล้วใครไม่นอนเนี่ย
ไม่นอนเองเนี่ยมันบอกว่ามี monster แป๊บกำจัดก่อน
Monster แถวบ้านเหรอ
เออ
เออฆ่าดิ
หน้าบ้านเลย
ฆ่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออเยี่ยม
เฮ้ยยัง
ตะบอยผจญภัยมาแล้ว มานอนเร็ว
<laughs> สกายริมแม่งก็มีอะไรที่มันจำๆแหม
เอ้ยนอนโอเคขี้ขวาตอนขึ้นบันได
I believe I can fly.
ยืมห้อง คนอื่นมาเปิดเพลงยืมห้องยืมห้องคนอื่นมาเปิดเพลงใครว่างก็เข้ามามันกันได้เลยเปิดยาวๆนะครับ
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
หลุดหลุดหลุด
บักดีเจอ๋อเออจริงด้วยบักดีเจกูเข้าได้แล้วนะ
อ๋อ
เออ
ผมว่าเข้าได้นานแล้ว
พี่เพิ่งจะเข้าได้นะ
เขาก็เข้าได้กันตั้งนานแล้ว
ผมเพิ่งจะเข้าได้อะแล้วตอนตอนแรกๆเข้าไม่ได้อะเออ
แต่ผมไม่อยากเข้าเท่านั้นแหละ
อยากจะเข้าอะ
ก็คอมคุณมันนูบอะครับเข้าใจไง
เอาไหมคอมอันนั้นมันเก่าอะเออมีปัญหาไหมล่ะ
เออ งั้นงั้นงั้นผมไอ้นี่เลยนะครับที่ ที่ขุดเพชรเลยนะ
ที่คุณเพ
อ่าตามบุย
ไปหาของต่อดีกว่าจะได้เป็นภาระของ
เอ้า แล้ว stick มันไป
เฮ้ยพี่เพิ่มพี่เพิ่ม
ทุกท่านนะครับ
ไหนหมดอ่ะ stick หายไปไหนหมด
พี่เพิ่มพี่เพิ่ม พี่เพิ่ม
stick หายหมดแล้ว
ฮะ
ได้ Ender Pearl มาหนึ่ง
เอเดอร์เพลิงเป็นไง
เก็บไว้เอาไว้ทำ Ender Sheet
เอเดอร์เชด
Ender Chest
เชด
Ender Sheet
เชด
ก็มันคือสูตรไงสูตร Ender ไง Ender Sheet
อ๋อมาใช้ สูตรจี ที เอ เหรอวะ
มาสูตร จี ที โอ จี ที เอ
เออ
เขาก็บอกอยู่ว่าสูตร Ender Sheet Ender Sheet
เออไอเนี่ย
โอ้โหเห็นตีนเลย
อะไรนะสูตร สูตรเกมนั้นน่ะสูตรเกมนั้นน่ะมันต้องกดเข้าโทรศัพท์ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
เออเล่นเกมงูอะไรเงี้ย
โอ้มาเกมงงเกมงู
อะไรเนี่ย
เกมในตำนานเลย
คุยขอแล้วปวดขี้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
ปวดขี้ด้วย
เฮ้ย Ender แมว
แมวที่ไหนวะ
น่ะผมได้ Ender Pearl มาหนึ่ง
เฮ้ย creeper โอ้ยโอ้โห
ตาย
โหโห
คนแค้ตายแล้วตอนนี้ ดีใจกับคนแค้ด้วย
ทำไมตายง่ายจัง กำลังกำลังกำลังขุดอยู่เลยกำลังขุด
เราปิดมันครับ
เขากำลังขุดทองอยู่
อย่างสบายใจเฉียบ
เดี๋ยวมาแป๊บ
เอ อ
ไปกินน้ำก่อน
รินน้ำด้วยโอเคบาย มาเจอทองมาเจอท่ามอะไรอีกวะเนี่ย โอ้แจม เป็นทางเชื่อมต่ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ย เอาเจอทอง
โอเคได้แล้ว
เก็บก่อน Make plane tree
เอ้าจำทางไม่ได้แล้วตายแล้ว
เวรแล้วไงทำทางไม่ได้
แล้วเราจะกลับ ไหมล่ะ
ไอ้เจอทองแล้วนะ ทุกคนครับ เราเอาทองไปฝากกัน
<laughs> น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนวะ แค่ขุดทองเนี่ย
เออมาละ
<coughs>
อ๋อค้างคาวนี่นึกว่าแมลงวันติดหน้าจอ
ข้างขาวเนี่ยนะแมลงวันติดหน้าจอ คิดได้ไง
เอ้าฝนตกอยู่ทางโน้นน่ะทั้งคนทางนี้
เดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ให้เปิดมันเนี่ยให้เธอ
ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวทุย
ได้รับฟัง
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรีเกมแป๊บนึง
อ้าว
จาวาจะล่ม
ฮะ
นะ จะล่มเหรอ
เออจาวาจะล่มหมายถึงจาวาในเครื่องไม่ได้เกี่ยวกับของคนอื่น
อ๋อเชื่อว่าจะรวมตัวเธอ
จะล่มก็กลางดิ
กลางทำไมฝนยังไม่ตกเลย
ฮะ อะไรนะเล่นเล่นอะไรนะอยู่เล่นอะไรนะ
จะลง
เออ เล่นทีไอ้ปื้มไม่ปวดขี้เลยแหละ
เอา
อย่าไปเล่นมากไอ้ปื้มมันปวดขี้นะ
เออตั้งแต่ไอคอปแล้วเนี่ยปวดขี้ไอคอปเลย
ปวดขี้เลย โอ้โห creeper
อ่าได้แตงโมมาอีกสามอัน
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
หาของไม่เจอแล้วอะ
มันมาแล้วใจเย็น บึ้ม ไม่บึ้มวะ เออ บึ้ม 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 เออ โอ้โห อดได้นี่เลย
ใคร
หรือมันระเบิดของหายไปแล้ว
ดินปืน
ใครมันเอา creeper มันระเบิดแถวนี้วะเนี่ย
มันอยู่แถวกูนี่แหละ นั่นแหละระเบิด อู้เจอตัวที่สอง
อ้าว
มา ตัวที่สอง
โอเคเจอ
โอ้โห
อืม
ของแล้วเย้
เละเข้าไป
อยู่ดีๆเดินเดินตกลาวาเฉยเลยดีนะที่ใส่เกาะโซ่เนี่ย
เอ้ย
แมวน้ำเองอะ
ใครใครก็ได้มาช่วยผมเนี่ย
โอ้
แป๊บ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 ตอนนี้ผมกระตุกมากเลย
เหล็ก เหล็กทอง เหล็กทองนี่เต็มมันเลย
เออมิสเตอร์วัคซีนมิสเตอร์วัคซีน
ต้อง
คิดดูผมเห็นแก่ moonwalk อะ
moonwalk แกะเต้นเหรอวะ
คุณคอปครับคุณคอปมามา
แมวน้ำจริง
แนว
ช่วยผมหน่อยมารอหน้าบ้าน
เฮ้ยใจะเย็น
มาอุทงอุทาน
ผมมีเรื่องให้ผมมีเรื่องให้ช่วย
อะช่วยตัวเองไม่เป็นเหรอครับ
สู้ creeper
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องไปขุด obsidian
อ๋อคุยกับออซิเดียน
ไม่มีที่ขูดเพชรเนี่ย
<laughs> พี่คุยกับคุยกับออซิบ้าไป
<laughs> เฮ้ยเจอ
บอก
แล้วไป
ไอ้ปื้มเจอสปาว
แล้ว คุยกับไอ้คอม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจอเจอสปาว
มากปวดขี้เฮ้ยส
อัน
เดี๋ยวว่ามาไม่รู้ไม่ชัดต้องเอาไฟจ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอขุดทอง
ปาวอะไร
สายตาสั้นละ
แป๊บนึง
แป๊บแป๊บแป๊บเงื้อแป๊บนะ
มึงเริ่มเลยนะ
เงิบ
เจอจริงเจอจริงเดี๋ยวเจอสปาวซอมบี้
วางไฟให้ทั่วปักให้ทั่วเลย
ได้เลย
อย่
เอา
ปักเป็น
า
ขวานตีหินได้ไง
หิน
ให้มันอย่าให้มันสว่างเอ้ยอย่าให้มันมืด ก็อย่าให้มันสว่าง
ใช่ถ้าถ้าไม่มืดจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย creeper อีกแล้ว โอ้ย creeper เยอะแท้
เฮ้ยซอมบี้ช่วยด้วยโอ้โหซอมบี้เติมเลยปื้มไอ้ปื้มบอก
เอาเอา
อู้
เฮ้ย
เอาเอา
อู้อู้
creeper creeper
เอา
อู้
เอา
อู้
โอ้โห้
อู แม่งอู้ด้วย
สปอยนี่หาเรื่องอีกแล้วครับ
อ๋อ อะทำไมวะ
เอาสปอยไหน
มาระเบิดเหรอ
เปล่า
อะไรอ่ะ
โอ้ ไม่เอาของเพชรไปลุยลาวามา
ตกเรา
โอ้โหเน่าเลย แค่ของโดนลาวาก็
บูดเลยคราวนี้บูดเลย
มันก็เด้งออกหมดแล้ว
ปูดเลยอ่ะปูดเลยอ่ะ
ปูดเลยหัวปูดเลยฮะ
น่ะหลุดเลยน่ะน่ะหลุดหลุดออกจากสกายไปเลย
เจอสปาวซอมบี้ต้องแล้วก็มีกล่องสองกล่องต้องเก็บแบบนี้
เหมือนจะอึ้ง
เก็บ
<laughs> เหมือนจะสตันกับเรื่องเมื่อกี้
ดูนี่มี
หลุดถึงกับหลุดเลย
เฮ้ยชุดชุดชุดโซ่
เออเห็นละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้ไปช่วยผมเนี่ยเอาท็อต
ไอ้ห่าเอ้ยซอมบี้ยุ่งยากอะไรวะเนี่ย
เอาท็อตไปด้วยดีกว่าเฮ้
แล้วก็เจอยาแห่ง ยาแห่งเวทมนต์เก็บแม่งเลยดินปืนนี้
แล้วแล้วถังน้ำไปไหนเนี่ย
ทางน้ำอยู่กับผมก็
แอปเปิ้ลพู
แล้วแล้วเหล็กแล้วเหล็กมันหายไปไหนหมดเนี่ย
ผมจะไปนี่ไง ไม่รู้ดิผมไม่ได้ใช้เลย
ไอ้เปิ้มกูได้โกไม่โกโก้ด้วยเอาเปล่า
โอ้ได้มาเหมือนกันอะไม่รู้จะปลูกยังไง
ก็เอาต้องหาต้นไม้นั่นแหละ
ตอแต่เลยอะตอแต่
ต่อแต่ด้วย
อ้าวที่นี่ไม่มี jungle นะ
ไม่มีไม่มี ก็ปลูกไม่ได้อะมันให้มาก็ไร้ประโยชน์อะ
จนเธอ ได้รับฟัง
เอาไว้แทะ
ใครมีเหล็กบ้างวะ
ได้ของมาเต็มเลยเจอสปาซอมบี้ที
ต้องไปขุดแล้วแหละ
เออคุณเหล็กคุณเหล็กมาเผาอันนี้
งั้นผมไป มามึงอะไปขุดดีกว่า
ครับถังน้ำครับถังน้ำเอ้ยเจอเหล็กแล้วเออเนี่ยใครไม่รู้แม่งเผาไว้
เบรกมีแปด กูเผาไว้กูเผาไว้อันนั้นนะกูเผาไว้เยอะ
เฮ้ยทำไมไปที่ได้
เก็บมา
เออสามสิบเอ็ดกว่าอัน
เอ้ยเอ้ย พี่ปื้มพี่ปื้มไปสไววอลกันเหรอ <laughs> ลองเล่นเดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้
อะไร survival ล่ะ
ต้องช่วยตัวเองนะต้องช่วยตัวเองมันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ขุดไอ้นี่ก่อนเอ้ยไม่ใช่ไป เอาลาวาก่อนเอ้ยไม่ใช่ไป
ไอ้เปิ้มถ้าถ้าถ้าเนี่ยเจอสปาซอมบี้นี่ต้องวางวางล้อล้อมเลยใช่ป่ะ
ใช่เปล่าไฟล้อมสปาวเลย
โอเคเรียบร้อยล้อมเป็น happy birthday เลย
ไหนอะอยู่ไหนอะพาไปหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวกำลังกูขอหาอะไรมาต่อต่อ หินหินลา มีหินลาด้วย
โอ้ย creeper อีกแล้วโอ้โหเต็มเลยโอ้โหเป็นฝูงเลยอ่ะ
เจอหินลา เดี๋ยวกูทำทางขึ้นทางทางทำทางขึ้นให้
<coughs>
เอ่อไอ้เธอได้รับฟัง อยากบอกว่ารักอย่าบอกว่าหลง
Just you know why
อย่าหลอกฉัน
เคยเคยดูนี่ยังฮะโฆษณาแพนด้า
ไม่ของ วี อาร์ โซ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่โอ้บ้าไปแล้ว เฮ้ยเจอดันดัน
ผมไม่รู้ครับผม
ดัน โอ้เจอ dungeon โอ้โหมืดมาก
เจอดันระวังเจ็บนะเจอดันอ่ะ
อะไร
เฮ้ยโดนยิงอ่ะ
อะไรอ่ะเปิม อะไรมึงเล่นมุกอะไรเนี่ย
เอ้ยใครก็ได้มาช่วยผมหน่อยดิ
งงงงดิโหเงิบเงิบ
ผมกลัว
อะไรเงื้อกูปวดขี้กับมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เงิบกันทั่วหน้าครับ
แล้วไม่
เงิบเงิบกันทั่วหน้าครับ
เออกูเงื้อต้องเงื้อแล้วก็ปวดขี้เลย
เฮ้ย
เอาก็ไปขี้ดิบอกทำไมล่ะ
ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อย
ไม่ปวด
มาช่วยผมหน่อย เออพี่ปื้มมามาเจอกันตรงหน้าบ้านหน่อย
หน้าบ้าน
ไหนอะเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เอาเหรอ ไปมึงนะ
เดี๋ยวจะทำทางขึ้นไปให้ใจเย็นลูกหลาน
อ๋อใช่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  ผมเจอ dungeon ช่วยไปลุยกับผมหน่อยโอเค
เจอสปาวอ่ะ
ไหนวะ
โอเคผมผมอยู่ตรงต้นไผ่อ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
มันไม่ใช่ต้นไผ่นะ แป๊บแป๊บแป๊บ
ไหนดันเจียน
ผมเจอแต่อะไร
มึงทำทางขึ้นอีก
อืมกระโดดจัมเมอร์
กระตุกกระตุกแป๊บแป๊บเน็ตเน็ตเน็ตกระตุกมากอะตอนเนี้ย
โอ้ดีแกะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลงระวังด้วย
โอเคหลุดอีกแล้วอ่ะ
อ่าไม่รู้สิ
ใช่อีกแล้ว
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวทางลงมันอยู่ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไง
ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
เป็นดันที่มืดมาก
นี้
เดี๋ยวอัพโหลดคลิปแป๊บนึง
มีอารมณ์คลิปด้วยโอ้โห ดูหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมเป็น caster อะ
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยเลย
นั่นเป็นไงล่ะ
โอ้กว้างจัง
อ่ะ
เออชุดเกาะชุดชุดเกาะเออเหล็กกับโซ่เนี่ยอันไหนถึกกว่ากันมาเพิ่ม
เหล็ก
เหล็กเหรอ
เออ
โซ่นี่ไม่ทำอะไรได้วะ
โซ่มันเอาไว้ลุยไฟ
ลุยไฟเหรอเออ ดี
ถ้าเอาชุดเพชรไปลุยไฟอะ
บ้าเหรอ
เงือบเลยอ่ะเงือบเลยอ่ะ
พังก็ไม่ดีเลย
โอ้โหโอ้โหทั้งสเกลทั้ง
เหล็กก็เหล็กเหอะแม่งไม่ไหวอ่ะ
พี่เพิ่มพี่เพิ่ม
ฮะ
พี่เพิ่มมันเจ้าของรายการไอ Internal Days อะไรนะปะ
อืมทำไมอ่ะ
ไปโหลดไออินนาซึมะมาจากไหนเนี่ย
โหลดมาจาก เจ พี เอส Game
อ่ะ
เฮ้ยพี่ผมเจออะไรไม่รู้อ่ะ
เล่นผ่านอี
มันนี่ดิมาทางนี้ดิ
เจออะไรอ่ะ
อ๋ออยากเล่นมาก
ก็โหลดเลย
เฮ้ยระวังตกนะพี่มันมันไอ้นั่นอยู่
เดี๋ยวจะหาโหลด
เดี๋ยวเอาลิงก์ให้
เฮ้ยไม่ นี่จัง
เกม
เฮ้ยเจมโอ้ยโอ้โหสองตัวเลย
ไอ้เปิ้มเนี่ยกูเอาเนี่ย
เฮ้ย
กูทำทางดันเจียนให้แล้ว
ตายแล้วอะ มานี่มานี่
ที่เจอส
อ่าฮะ
มานี่
ปาวอ่ะ
แป๊บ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 กระตุกกระตุกทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเป็นไก่แล้วเนี่ย
พี่ปื้มทางนี้ผมเจอ โอ้โห เฮ้ย
โอ้
ตายตายแน่ตาย
โห
อ่าเรียบร้
อุ้ยตายตายแน่ตายพอสเออ
อยโอเคตาย
skeleton อีกแล้วครับตอนนี้ โอเคปักล้อมาตรงเนี้ยจะได้รู้
มันตรงไหม
อยู่ใกล้บ้านเนี่ยจอซะใกล้บ้านเลยกู เออ เอาของมาเก็บก่อนดีกว่าแม่ง เดี๋ยวพอตายมาอยู่เน่า แมวน้ำ แมวน้ำ แมวน้ำ
แมวน้ำอีกแล้ว ยังดีไม่เหมียวทั้งคลิปอะ
แมวน้ำ ได้ทองมาสิบสามบล็อก แล้วก็เพชรเพชร
สวัสดีครับอยู่ผมรายการแมวน้ำนะครับ
โอ้ ตามสบาย แมวน้ำเกม แมวน้ำเกม เก็ตแคตติ้งอะไรก็ตามใจ ตามใจครับ
<laughs> แมวน้ำแคสติ้งไง
ดูเรียมนี่มาอยู่รายการแมวน้ำแคทเกมมิ่ง
แมวน้ำเกมมิ่ง
เกมมิ่งด้วย
แมวน้ำเกม
เกม
วันนี้เราจะมาแนะนำหูฟังรุ่นแมวน้ำนะครับ
นี่อามูกูไปเล่นหมดเลยหมดเล่นหมดเลยใช่ไหม้เนี่ย
โอ
แมวน้ำเนี่ย
เป็นรุ่น limited เลยนะ
ได้ได้ได้ทุกอย่างอ่ะเพื่อแมวน้ำ
เพื่อแมวน้ำ
โอ้โหอย่างนั้นเจียว
เฮ้ยเจออันชิปแมน
อีกแล้วเหรอ
ก็ก็ที่เป็นต้น glowstone ไง
no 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 ที่มีฝักทอง
อ้าวเฮ้ยโอ้โหเจออะไรเต็มเลยโอ้โหโอ้
ก็ดีละ
โอ้ skeleton สี่ตัวโอ้ตายตายแน่ตายไงต้องตายไม่ตายก็ไม่ตาย
อันนึงกลัวหลานรัก
เฮ้ยอ่าดิ
เอาเฮ้ย เริ่ม แหลกอีกแล้ว
ไม่แหลกกับค้างเลยอะ
เออ
ก็บอกแล้วว่านี่เน็ตแม่งกระตุกตอนกลางคืน
เนี่ย จริงๆมันจะเลื่อนตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนคืนนี่สุดยอด โอ้ยตุลาเต็ง
ที่รักฉัน
อุ้ย
โอเค
อืม
เดี๋ยวขอดูคลิปแป๊บ โอเค คงไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ยาว
ก็มัน
นั่นจริงด้วยครับอันชิปเมนต์ฮะ
ไอชิเมนอะไรอ่ะ
ไอ้ฟักทอง
ฟอกถั่ว
ไอ้ไม่ฟักทอง
ฟอกทอง ไปดีละ
แต่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรให้เลย
ไม่มีอะไรที่อยู่ในใจ
เฮ้ยแมปต่อไปเราจะเล่นแคทแคท
เราจะเล่นยากกว่าเดิมเป็นล้านเท่าเลย
แคทแมป
ร้านเทาเลย
ฮะเนี่ย
คือสกายเฮาเลยอย่างยาก
ไม่มีอะไรที่อยู่ข้างใน
ในสกายบ็อกง่ายนะ
สกายเฮา
อ๋อก็เดี๋ยวไปหาแมปมาดูด้วยแล้วกัน
ที่มีเธอต่อไปได้อย่างไร
เอาแมปจบนะ
โอ้
แล้วนี่พี่คอปต้อง cast แต่ Minecraft เลยเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกมอื่นด้วยลืม
ฮะ ก็มีเกมอื่นด้วยเหรอ
เอ้ยเจอสปาสเกลตันว่ะ
จริงเด็ก็
เอ้ยเจอแล้วนั่นไงเจอแล้ว
มันก็ปักเอาเลยปักเอาเลย กูเจอสปาวซอมบี้แล้วก็ไอ้สปาวเกลกันมีไปที่บัมเบลสองทีแล้วจำ
ปักปักเลยปักโอ้กลัวกลัว โอ้สปาวแมวน้ำ
สปาวแมวน้ำไปด้วยวะ
ไม่มีไม่มี
ซอมบี้